ต่อจาก อี พี ที่แล้วครับ อี พี ที่สองครับอันนี้ มาตอกหลักกันครับทุกคน ไม้ก็ไม้ไผ่ ใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่เหลาไว้แล้วครับ ตอกตรงนี้เลย ตอกลงไป ไอเสาจะยาวไปหน่อยนะทุกคน ตอกแน่นๆอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาหลักเนี่ย เอาหลักนี้มามัด แล้วก็ ค้ำกล้วย ตอกหลักเสร็จแล้วเราก็มา มัดตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวเราก็ เอาหลักยาวค้ำอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็มัดเลยครับกับ เสาที่เราตอกไว้แล้วก็มัดเลย มัดเดี๋ยวเราไปมัดเครือกล้วยอีกทีหนึ่งนะครับทุกคน มัดแบบนี้ให้อยู่ นี่ครับมัดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมัดดีๆอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวมัดอีกให้อยู่ดีๆ แล้วก็ แล้วเราก็ต้องมามัดที่นี่ นี่ครับนี่มัดเครือ คือที่เครือกล้วยไว้จะกับเสาหลักอย่างนี้ มาเดี๋ยวมัด เครือกล้วยกับเสาหลักไว้ ครับมาดูกันครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ อันนี้คือหลักตอกไว้ครับ ตอกลงไปแล้วก็เอา เสามายึดมัดเชือก ก็ประมาณนี้ครับนี่แล้วก็มาลังต้น ลังต้นกล้วยไว้กับไม้อีกที่เพื่อจะให้แม่เขาเอ็นล้มแล้วก็ มัดที่ เครือกล้วยไว้กับ เสาด้วยครับยึดไปนะครับถ้าล้มมาก็ไม่หักครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ลุงนิกก็เรียนรู้จากคนอื่นเขาทำมาครับก็เรียนแบบอาจจะไม่สวยนักแต่ว่า คิดว่าอยู่ครับเพราะว่าต้นกล้วยก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากแล้วก็เครือ ก็ไม่ได้ใหญ่ครับมีแค่สามหวี สองหวี